สุรินทร์แล้วตอนนี้จะเป็นศาลเจ้าตังสี่ ที่เป็นศาลเจ้าใหม่หลังจากที่เป็นศาลเจ้าจะสามแยกตรงนี้ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงในเมืองสุรินทร์เรามาชมวิถีคนสุรินทร์ในช่วงเวลาสัก10 นาทีบ่าย3 โมงเมืองสุรินทร์เป็นเมืองเล็กๆนะคะเป็นถนนหลักเมืองนะคะตอนนี้
ไม่เล็กหรอก มีตุกๆด้วย
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ถนนหลักเมือง <laughs> ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าวะ
ใช่ถนนหลักเมือง
เออถนนหลักเมืองถูกแล้วตอนนี้เป็นโรงพยาบาลสุรินทร์
ครับเมืองถนนเทศบาลหนึ่งทางโน้น
โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะโซนนี้จะเป็นโซนของการศึกษา ขวามือจะเป็นวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์เหลายี่ไม่ใช่เติมเอง
เออต้องเหลาที่ถูกแล้วถูกแล้วไม่มีเหลาไม่ได้
<laughs> เนาะ ค่ะ นะคะเป็นสี่มุมเมืองถ้าเป็นช่วงประมาณสัก4
เมืองสุรินทร์นะครับผม
โมงเย็น ถึง5 โมงอย่าผ่านเส้นนี้นะ เพราะว่ารถติด
ครับรถติดครับ
เพราะว่าจะไปถึงอีกแยกหนึ่งจะเป็นตลาดน้อยเขาเรียกว่าตลาดน้อยรื่นรม ก็เป็นอันรู้กันว่าถ้ามาตลาดน้อยเนี่ยกับข้าวพร้อมทาน
อร่อย
นะจะมีเยอะมากกว่าตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์
ถ้าฝนตกอย่าเข้าสุรินทร์ครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ติด
ติดใช่ไหม
หนึบเลยครับ
ติดเหนิบนะ เพราะว่าเป็นเมืองแคบๆนี่ก็เป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะอ๋อนี่เป็นด้านหน้าของโรงเรียนเทควิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์
ครับ ได้ เทคนิคสุรินทร์ครับนี่เห็นไหมครับเทคนิค
นี่พาชมในเมืองสุรินทร์นะ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ
ก็มีสะพานลอยนะ
ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเจอแยกที่เห็นด้านหน้า จะเป็น Elephant Show Stadium ก็คือสนามแสดงช้างค่ะ จะมีงานแสดงของช้างทุกอาทิตย์ที่
ครับ
3 ของเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่เป็นรถเข้าไปด้านซ้ายนี้นะคะ รถที่ไฟกระพริบอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่ก็จะเป็นโรงเรียนหน้าโรงเรียนสุรวิทยาคารโรงเรียนที่แต่งตั้งมา100
เออดังเลย
กว่าปี หรือว่าโรงเรียนสวค
ครับ
นะคะ บางท่านชอบล้อเลียนว่าเสือบัวควายไม่ใช
เออ่ สวนวัวควาย
สมัยก่อนจะเป็นโรงเรียนชายล้วนนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นสหหมดแล้ว คือมีการเรียนได้หมดทั้งหญิงทั้งชาย แล้วก็เข้าไปทางขวานี้สามแยกนี้จะเป็นตลาดน้อยรื่นรมนะมาย้อนเมืองสุรินทร์ในเมืองนะนี่ค่ะ
ครับ นี่ตลาดน้อย ตลาดน้อยรื่นเริงบันเทิงใจ
ตลาดน้อยรื่นรมตลาดสดสีฟ้า กับข้าวอร่อยมากๆนะคะ ทุกอย่างพร้อมให้ท่านทานตั้งแต่บ่าย3 โมงจนถึงสัก2 ทุ่มนะคะ แล้วนี่คือ สี่แยกเล็กๆค่ะ ที่จะเลี้ยวขวาจะเข้าไปวัดสารลอย เลี้ยวซ้ายจะไปวัดปทุมเมฆ
แยกโรงจำนำ
ค่ะ แล้วก็แยกโรงจำนำเป็นโรงจำนำแห่งที่1ของเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์2หรือ1 ไม่แน่ใจอ๋อ 2 2ตรงนี้นะคะที่เป็นตึกตรงนี้ค่ะที่2ถ้าเป็น1ก็เรียกว่าโรงรับจำนำในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ก็คือที่1คือตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์
ที่สองครับที่สอง ที่หนึ่งในตลาด
เดี๋ยวนี้อยากพาชม
เนี่ยสอง
ในเมืองสุรินทร์นะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่ศาลากลาง เพราะว่าเรามาจากคณะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์เราจะไปศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ค่ะซ้ายมือจะเป็นวัดจำปา ทางขวามือนี้จะเป็นทางเข้าไปนะคะเป็นถนนเทศบาล2ก็คือวัดสารลอยพระรามหลวงและขวามือจะเป็นสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ตึกแดงๆขวามือนี้
น่า
ค่ะตรงไปจะเป็นศาลจังหวัดนะคะแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์จะมีตลาดเขียวทุกวันเสาร์ซึ่งจะเป็นตำนานแล้วต่อไปก็จะย้ายไปอยู่ที่สวนใหม่นะคะวันที่เสาร์นี้จะเป็นเสาร์สุดท้ายแล้วนะคะเสาร์หน้าก็ต้องย้ายไปอยู่ที่ตลาด ที่สวนใหม่นะคะคืออบจ.ตอนนี้จะเป็นอดีตนะคะตอนนี้ สภากาชาดไทยย้ายไปอยู่ตรงนู้นหน้าศาลากลางนะคะตอนนี้คือสี่แยกตลาดสดโอ้ยไม่ใช่
น่า
<laughs> สี่แยกศาลากลางจังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์ไปได้
ค่ะไปได้ไหมเรานั่งรถตู้มา มองไปด้านนู้นจะเป็นศาลแขวงค่ะศาลแขวงถ้าสี่แยกนี้มองเห็นตรงนั้นคือเป็นวัดสารลอยเอ้ยไม่ใช่วัด บุรพารามพระรามหลวงจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้เราจะเข้าเขตนะคะที่เป็นใจกลางเมืองสุรินทร์ก็คือบริเวณนี้จะเป็นเข้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ซึ่งจะย้ายไปเดือนมีนาคมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าจะย้ายหลายรอบแล้ว
วัดบูรพาราม
นะคะ เนื่องจากว่ามีความแออัดก็ต้องมีการย้ายค่ะตอนนี้เราเข้าสู่
ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม
ไป ยังไม่พร้อมสักที
ครับ
ในนี้เราจะเข้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เข้าแล
ค่ะตอนนี้เราเข้าแล้ว
้วครับ
ค่ะก็พาชมบรรยากาศจากเขตตรงบริเวณบิ๊กซีมาถึงหน้าวิทยาลัยเอ้ยไม่ใช่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ พรุ่งนี้ก็จะเป็นโซนของตลาดเขียวฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์หน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะนี่ค่ะธงชาติตอนนี้อยู่ที่อาคารศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ค่ะตอนนี้เราถึงที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งอยู่ด้านในหลังสุดของศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ค่ะขอบคุณ ซ้ายมือสุดอยู่ชั้นล่างนี้จะเป็นศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุรินทร์ค่ะขอบคุณสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม2วัน1คืนนะคะทริปสำโรงทาบศรีขอรภูมิค่ะ
จบคลิปแล้ว
สวัสดีค่ะ